นี่ครับนกหัวจุกนอนตรงนี้นะครับ เป็นฝูงนะครับ ดู ดูครับ ดูครับบินอย่างกับแมงเม่า ดูมันครับ ดูมันครับ ดูมันครับโอ้โห ไปแล้วครับเต็มเลย เป็นร้อยครับต้นนี้ นู่นนู่นนู่นครับ เนี่ยครับ ใกล้ๆเลย ไป ดูครับ ไปแล้วครับโอ้โหดู บินเหมือนนกกระจอกเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าตรงนี้ให้ดู นี่ครับ นี่ครับ ลูกใบ ดูครับดูมันครับ ดูมันบินมาครับดูมันบินมาครับ ดูมันบินครับดูมันบินครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูมันครับ สุดปัง เอาบินมาจากไหน ดู ดู ดูครับดู นี่หัวจุกนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหโอ้โห ดูมันบินลงมาตรงนี้ครับหน้าผมข้างหน้าผมเนี่ย บ้านร้างครับ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บินไปมาไปมาครับ นู่นครับนู่นนู่นนู่น ตื่นตาตื่นใจครับเป็นร้อยครับ ดู ดูครับบินกับแมงเม่า ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับเต็มเลยครับ ดูมัน ดูมัน ลูกใบมีเป็นร้อยครับ ต้นนี้